เรื่องย่อละครเรื่องสงครามหมอลำตอนที่ 11 ออกอากาศวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 เหตุการณ์คือพิมดาวและพีรชาคิดหาทางแก้ปัญหา เกิดปัญหาขึ้นกับวงอีสานนครศิลป์ไม่หยุดหย่อน เมื่อนักดนตรีที่ติดต่อให้มาขึ้นโชว์ในวันเปิดตัววง เกิดยกเลิกงานอย่างกระทันหัน จึงทำให้พิมดาว รับบทโดยต่ายอรทัย กับพีรชา ซึ่งรับบทโดยเพชรโบราณิน และทุกคนในวง ช่วยกันคิดหาทางรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ติดตามรับชมละครเรื่องสงครามหมอลำ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง True ID ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ID TV Box